ถ้าเกิดว่า ใครที่แบบว่ากังวลเรื่องเงินนะคะ หรือแบบว่ารู้สึก เอาอีกแล้ว คิดเรื่องเงินอีกแล้ว ไปแบบ เรื่องนี้อีกแล้วค่ะ น้องเตยขาอะไรอย่างงี้ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ ก็คือ <laughs> หายใจเข้าลึก ก็คือ ให้นับความมั่งคั่งนะคะ ที่เรามี โดยเฉพาะคนที่ อยู่ในเส้นทางศีลธรรมมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเนาะ จะรู้ว่าเราเนี่ย จริงๆในชีวิตเราที่ผ่านมาเนาะ เอานับตั้งแต่ช่วงที่เรา เอานับมาตั้งแต่เกิดเลยก็ได้ ตั้งแต่เกิดเราก็มีความมั่งคั่งมากมายที่แบบ support take care เราตลอดเวลาใช่ปะ แล้วก็ไม่รวมโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเส้นทางศีลธรรมอะ คิดดูดิ ว่าเรานี่โอ้โหได้มามากมายขนาดไหนอะนับไม่ถ้วนเนาะ ยิ่งถ้าคนที่อยู่ในเส้นทางศีลธรรมอยู่ในโหมดเปิดรับอยู่ในคลื่นพลังงานสูงอย่างเงี้ย เงินที่มันเข้ามาหาเราอะแบบ โอ้ยวันนั้นก็คนนี้ ได้นี้มาวันนี้ก็โอ้โหได้มาอย่างง่ายๆสบายๆโอ้โหอันนี้ก็มาจะเห็นเลยว่าแบบ มันเยอะมากในที่เราได้รับอะ เพราะไม่งั้นน่ะแบบเราก็จะโดนสมองเอาไปแดก <laughs> สมองเอาไปแดกก็คือโดยส่วนมากเนาะก็คือสวัสดีจ้า คุณต่อเน็ตเร็วกว่าเพื่อน <laughs> เธอ คุณต่อเน็ตเร็วมาก <laughs> สวัสดีจ้าพี่บุ๋มเจเพียวคนสวยนะคะ เพราะว่าเหมือนที่บอกเนาะว่าสมองเราเนี่ยเขาก็ต้อง alarm เราอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติถ้าคนที่ให้สมองนำเนี่ยยังไงก็จะยังโดน มันแล้วก็จะเป็นลูปไปอย่างนั้นน่ะ เขาเรียกว่าไม่ทะลุโปรแกรม The Matrix นะคะ ไม่ทะลุโปรแกรม The Matrix เนาะถ้าโดนแบบ ให้มันมาแบบ ไปเรื่อยอะไปเรื่อยมันก็ถ้าไม่ได้ฝึกไม่ได้ train มันเนาะไม่ได้ฝึกไม่ได้ train ตัวเองมาอย่างต่อเนื่อง จริงๆให้แบบความคิดเรามันนำอ่ะมันก็จะไปที่ความคิดเก่าที่เราสะสมมาทางชีวิตใช่ไหมคะมันก็ต้องตั้งใจให้ตัวเองมากพอที่จะขุดร่องน้ำใหม่ขุดความคิดแบบใหม่ให้เราเนาะเติมน้ำใหม่ความเชื่อใหม่ๆความคิดใหม่ๆใส่เข้าไปแล้วก็อีกอันนี้แหละเทคนิคนี้แหละแต่ก็ว่าแบบมันดีนะพอเราแบบแทนที่เราจะไปคิดในด้านความขาดแคลนเนาะจริงๆความขาดแคลนนี่มันก็ไม่มีอยู่จริงนะ สิ่งที่ขาดแคลนก็คือ ขาดแคลนปัญญาขาดแคลนความไม่ก็คือความไม่รู้ ขาดแคลนปัญญา แค่ไม่รู้เท่านั้นเอง ไม่มีใครขาดแคลนจริงๆเลยอ่ะ ทุกคนมีแต่คนรวย โดนแบบอะไรก็ไม่รู้ โดนสมองควบคุมความคิดอะไรอย่างเงี้ยให้มันไปคิดแบบนั้นอ่ะเนาะแล้วก็นั่นแหละเราก็แค่ แทนที่จะไปอยู่ในเส้นความคิดของความขาดแคลนเราก็เปลี่ยนสับสวิตช์ใหม่ให้ไปอยู่ในความคิดของความมั่งคั่งเนาะอีเรื่อง manifest นี่ไม่ต้องพูดแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าทุกคนในนี้ก็น่าจะเก่งกว่าเตยแล้วแหละเตยว่า <laughs> น่าจะเก่งกว่าเตยแล้วแหละว่านี่นะจินตนาการเล่าเรื่องที่ชอบพูดสิ่งที่ชอบเทคนิคอะไรนู่นนี่นั่น manifest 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 อะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่าจะแบบ รู้ว่าหมดแหละทำได้หมดแล้วเนาะเก่งหมดแล้วเนาะก็เหลือแต่การที่เรา stay tuned นะมาแบบว่าเอ้ย แบบตั้งแต่เรามารู้สัจธรรมโอ้โห ชีวิตเรามาไกลมากโอ้โหแบบ เงินอันนี้ได้มาอย่างง่ายๆสบายๆโอ้โหได้นั้นมาได้อันนี้มาได้อันนี้โอ้โหนับความมั่งคั่งที่เรามีเยอะแยะเต็มไปหมด เยอะมาก แล้วพอเรารู้อย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าโอ้โหโคตรมั่งคั่งเราจะรู้สึกถึงความมั่งคั่งเลยพอรู้สึกถึงความมั่งคั่งแบบเนี้ยมันก็จะไม่คิดขาดแคลนแล้วไง เราก็จะไม่ได้รู้สึกถึงความขาดแคลนแล้วไงกฎแรงดูดก็ตอบสนองตามความรู้สึกที่เรามีใช่ปะพอรู้สึกถึงความมั่งคั่งที่เรามี รู้สึกมากมายล้นเหลืออย่างเงี้ยกฎแรงดูดก็ตอบสนองตามนั้นก็มีแต่ความมั่งคั่งความล้นเหลือเข้ามาในชีวิตเรานะจ๊ะ ถ้าเราอยู่ในความโอ้โห ในความขาดเนาะ ก็ ตามนั้นอะ ตามนั้นเลยกายภาพตรงหน้าอะไรใดๆสิ่งที่ตอบสนองนะเพราะฉะนั้นเราก็ นะคะทำให้ตัวเองเนาะมันอยู่ที่ความคิดเราจริงๆเลยเนาะมันอยู่ที่การตีความของเราเลยนะจ๊ะ รู้แล้วสนุกมาก <laughs> สวัสดีค่ะคุณลูกเกดสวัสดีพี่ดชาสวัสดีคุณหมอนะคะ นับความมั่งคั่ง อันนี้ก็ทุกคนตาใส่แป๊วเลยใช่ปะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็เพจหนามเตยอินสไปร์จักรวาลแห่งความรักก็ขอฝากทุกคนแต่เพียงเท่านี้ให้ทุกคนไปมั่งคั่งร่ำรวยโจโจได้เลยแล้วเตยก็รู้ว่าแล้วเตยก็รู้อย่างแน่ชัดอันนี้รู้อย่างแน่ชัดที่ไม่ใช่พูดแบบโลกสวยพูดให้ดูดีพูดให้กำลังใจพูดให้เหมือนกับว่า ให้ทุกคนแบบอะไรอย่างนี้นะมันมีพี่คนนึง อ๋อมีพี่คนนึงเดี๋ยวเราเขาบอกว่าน้องหนามเตยพี่เรียนอะไรไปแบบพี่จำไม่ได้เลยจำไม่ได้นะถูกแล้วพี่ <laughs> จำไม่ได้อะมาถูกทางแล้วให้วัดที่อารมณ์เราเลยถ้าเราแบบอยู่ในอารมณ์โปร่งโล่งสบายสงบรีแลกซ์ผ่อนคลายลันลาเบิกบานอารมณ์ดีจิตใจสงบร่มเย็นอะไรอย่างเงี้ยต่อให้เราจะจำไม่ได้นี่คือแปลว่ามาถูกทางแต่ถ้าเราต่อให้จะจำได้เยอะๆแต่ว่าเราเครียดๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ใช่ให้วัดที่สภาวะจิตของเราเป็นต้นเนาะ อย่าไปแบบ เตยก็จำไม่ค่อยได้อะขนาดพูดก็ยังพูดผิดพูดถูกนะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นพี่เขาก็อุ้ยน้องเตยขอบคุณที่ให้กำลังใจอะไรอย่างงี้นะ ไม่แบบ ไม่ แบบ มันไม่มีว่า เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่การให้กำลังใจเลยทุกคนกฎศีลธรรมนี่มันเป็นไปตามกฎศีลธรรมจริงๆนะมันเหมือน1 บวก 1 เท่ากับ 2แล้วเหมือนที่เตยแบ่งปันทุกคนอย่างเงี้ยเตยรู้อย่างแน่ชัดจริงๆว่าทุกคนยังไงก็เจริญรุ่งเรืองยังไงก็มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยยังไงก็ชีวิตดีงามอยู่แล้วมันแบบมันเหมือนรู้อย่างแน่ชัดอะมันไม่ใช่การให้กำลังใจว่าเดี๋ยวชีวิตเธอมันก็จะดีขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันตามกฎอะมันตามสิ่งมันตามการเป็นอะคือเราเห็นการเป็นของแต่ละคนใช่ปะแล้วเราก็ แบบ คนที่เขา ฮาลาลา <laughs> ตั้งใจทำให้ตัวเองอะเราก็รู้อย่างแน่ชัดว่าแบบแค่เราเห็นเขาเบิกบานเรารู้เลยอะว่าชีวิตเขาดีแน่นอนอะ มันเป็นไปตามเพราะว่ามันเป็นไปตามกฎศีลธรรม <laughs> โอเคอะ ทำไมวันนี้น้องหนามเตยสวยเป็นพิเศษวันนี้แต่งหน้าได้ <laughs> ปกติไม่ค่อยได้แต่งหน้าเลยทุกคนนะ ในนะอาจจะไลหน้าเพจหน้าอะไรไม่แต่งหน้าวันนี้แต่งหน้าเพราะว่าจะไปถ่ายรูปอยากดูวิวไหมเดี๋ยวหาวิวให้ดูก่อน สัญญาณไม่เสถียรมาสั่นแล้วมันกลับกล้องตรงไหนนี่คืออ๋อมันอยู่ในเขานี่ดูวิวดูวิว นี่ เห็นวิวไหม มันอยู่ในเขามันไม่ค่อยมีเน็ต ไม่รู้มันเห็นกันนะเปล่า เนาะ นี่ไพศาลเห็นปะ ความมั่งคั่งของจักรวาลนะคะ ดูดิ โอ้โห นี่ไม่รู้ทุกคนเห็นกันไหมนะ พาดูวิวเฉยนะคะ <laughs> ไลค์ไม่ต้องไลค์พาดูวิวอย่างเดียวนะคะเป็นไงสวยปะท้องฟ้าไม่รู้เน็ตทุกคนมองเห็นไหม ภูเขาโอ้มันไอ้นี่เนาะ นี่นะคะโอเค ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมแต่ว่าวันนี้ก็ขออำลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย เปิบ